จ๊ะเอ๋ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กุดกเปล่า กุดกเปล่าล้อเล่นนะครับเอาละครับเชิญนะครับผมกล้อง หัวข้อธรรมะ วันนี้ก็คือนะครับ วันศุกร์ที่ 7 มกราคมปี 2565 ผมตั้งชื่อว่าปลวกขึ้นหอไตรโบราณมูลค่าร้อยล้านกรรมการวัดไม่กล้าจัดการเพราะกลัวตกนรกในที่สุดเจ้าสำนักลงมือเองมันเป็นอย่างไร ท่านผู้เจริญครับ ในช่วงที่ผ่านมา1สัปดาห์นะครับ1สัปดาห์ที่ผ่านมาผมมี เรื่องนิทานประมาณอย่างนี้ซึ่งเกิดที่โลกดาวอังคารโลกพระจันทร์ให้คุณฟังไปแล้ว4เรื่อง ก็ตรงนี้ไปจากนี้ไปก็จะมีอีก2เรื่องก็คงจะพอแล้ว หัวข้อเรื่องตั้งชื่อว่า ปลวกขึ้นหอไตรโบราณมูลค่าร้อยล้านกรรมการวัดไม่กล้าจัดการเพราะกลัวตกนรก ในที่สุดเจ้าสำนักลงมือเอง ก็ขอสมมุติแต่งเรื่องแล้วกันนะครับผมคุณจะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าลองคิดเอานะฮะ ที่ดาวอังคารหรือโลกพระจันทร์ มีหอไตรโบราณ ซึ่งคณะกรรมการคือเอาขอเรียกว่า ทางหอศิลป์ของประเทศนั้นเขาบอกว่า หอไตรแห่งนี้มีอายุเกิน150 ปีเก่าแก่โบราณมากขอให้ทางวัดแห่งนี้ ให้หลวงพ่อเจ้าสำนักโปรดอนุรักษ์เอาไว้ อายุเกือบ200 ปีแล้ว วัดแห่งนี้ก็มีการจัดอบรมปฏิบัติธรรม มีคณะญาติโยมเขาเรียกว่าอะไรมัคทายกเรียกกรรมการขอโทษด้วยหากเรียกไม่ถูก มีกรรมการวัด นะ10 ท่าน วัดนี้มีรายได้จากการที่คนมาปฏิบัติธรรมที่วัดมีสิ่งปลูกสร้างมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะเป็นวัดดังวัดใหญ่ที่อยู่ในโลกพระจันทร์หรือโลกดาวอังคาร คนมาเข้าที่วัดปฏิบัติธรรมที่นี่ทุกเดือน นะเป็นหลักหลายร้อยคน วัดแห่งนี้มีรายได้ หลายร้อยล้านบาทอาจจะเหยียบเป็นพันล้านบาทจึงมีเจ้าที่ กรรมการวัดดูแลเรื่องระบบการใช้จ่ายเงินทองของวัด รวมทั้ง ท่านเจ้าสำนักด้วย ท่านเจ้าสำนักก็เรียกว่าเจ้าสำนักแล้วกัน ท่านเจ้าสำนักแห่งนี้ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่สอนธรรมะท่านก็สอนเรื่องตัวตนคนสัตว์ไม่มีชีวิตนี้มีแต่รูปกับนาม ญาติโยมที่มาเรียนรู้ปฏิบัติธรรมะก็เข้าใจกันดีอยู่ไปอยู่มาปฏิบัติไปปฏิบัติมาก็เข้าใจกันไปตามตัวหนังสือตามปากพูด ก็คิดว่าตัวตนคนสัตว์ไม่มีจริงๆ แต่เดี๋ยวคราวนี้มันมีขึ้นมาแล้วครับเพราะปลวกครับ ปลวกมันเป็นเหตุให้ตัวตนคนสัตว์มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร เมื่อทางเจ้าที่หอศิลปะแห่งชาติมาบอก ครับมาบอกท่านเจ้าสำนักมาบอกครูบาอาจารย์ว่าท่านครับ หอไตรแห่งนี้มันเก่ามากขอท่านได้โปรดช่วยอนุรักษ์เอาไว้ด้วยคงต้องใช้งบประมาณเยอะในการดูแล ให้เป็นสมบัติของประเทศชาติต่อไป ท่านเจ้าสำนักก็รับคำ เพราะว่ารู้ว่าวัดแห่งนี้มีเงิน น่าจะเหยียบเป็นพันๆล้านบาทเยอะมากวัดใหญ่วัดดังนะครับประมาณนั้นอยู่ที่ดาวอังคาร เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับ อย่าไปเข้าใจนะ ผมสมมุติ ทีนี้เมื่อเจ้าที่มาบอกแบบนี้จากนั้นไป ท่านเจ้าสำนักหรือขอโทษเรียกแบบภาษาไทยเรียกว่าหลวงพ่อ ก็เลยพาญาติโยมคณะกรรมการวัด10 คนที่มีอำนาจหน้าที่ในการลงนามเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายของวัด ทั้งชายหญิง รวมทั้งชาวบ้าน ไปเดินดูหอไตรกัน ก็ไปดูหอไตรจะสำรวจบูรณะปรับปรุงอย่างไรก็ไปเดินดูรอบๆโอ้โหหอดีมากอายุคงสักเกือบ200 ปี หนึ่งพอเข้าเปิดเข้าไปดูข้างในปรากฏว่ามีปลวกขึ้นเต็มไปหมดเลยที่เสาข้างล่างข้างใน ในหอ ฮะ มีค้างคาวมีตุ๊กแกอยู่ในนั้น กรรมการวัดเมื่อขึ้นไปสำรวจตรวจเมื่อพากรรมการวัดขึ้นไปสำรวจตรวจสอบบริเวณรอบหอไตรเรียบร้อยแล้วกรรมการวัดพอมองเห็นปลวกปุ๊บอ่านเกมออกเลยทุกคนสยองขวัญสยองขวัญ อย่ายุ่งกับปลวกตายไปมันตกนรก เพราะสิ่งที่เห็นมันกำลังเดินยั่วเยะ นั่นมันคือปลวก แต่ทุกคนที่เรียนธรรมะมาเขาบอกว่าตัวตนคนสัตว์ไม่มีแต่ตอนนี้มันมีปลวกขึ้นมาแล้วจะทำอย่างไร ใครก็ตามที่มีปัญหาปลวกขึ้นบ้าน ปลวกขึ้นวัด วัดหลายๆแห่งในประเทศไทยก็น่าจะมีปลวกขึ้นจริงไหมจ้าตัวเอง จ้าเอตัวเองที่รักจ๋า ปลวก เป็นธรรมชาติที่บ้านไหนไม่มีปลวกรู้สึกว่าจะผิดปกติและก็การแก้ปัญหาปลวกขึ้นบ้านเป็นปัญหาโลกแตก ไม่มีใครตอบปัญหานี้ได้มีคนไปถามปัญหาเรื่องว่าปลวกขึ้นบ้านทำอย่างไรนักปฏิบัติธรรมจนมุม ครูบาอาจารย์ก็จนมุม ไม่กล้าจัดการแต่เวลาไปสอนคนว่า ตัวตนคนสัตว์มันไม่มีมีแต่รูปกับนามเวลาเจอปลวกก็ ไปไม่เป็น เจอปลวกไปเป็น คุณว่าตามวัดมีปลวกไหม มีทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ แล้วครูบาอาจารย์ตามสำนักกรรมฐานต่างๆวัดป่าวัดถ้ำวัดเขาวัดในกรุงเทพจัดการกับปลวกกันอย่างไรหรือแม้กระทั่งเรื่องมดขึ้นอาหาร มดขึ้นตามบ้านจัดการอย่างไรปัญหาแมลงจึงเป็นเรื่องใหญ่รวมถึงพวกทำพืชไร่เกษตรต่างๆที่มีเพลี้ยมีแมลงไปลงในสวนเกษตรพืชไร่ ซึ่งชาวเกษตรพืชไร่เหล่านั้นเป็นนักปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรมที่มีอาชีพทำเกษตรพืชไร่ก็ดีหรือนักปฏิบัติธรรมที่มีบ้านอยู่ก็ดีครูบาอาจารย์ที่มีกุฏิสำนักสงฆ์อยู่ก็ดี เจอปลวกทำอย่างไร เจอมดทำอย่างไร ไม่กล้าจัดการไปไม่เป็นแต่เวลาสอนกันบอกว่า ตัวตนคนสัตว์ไม่มี นี่ว่าตามตำรานะชีวิตนี้มีแต่รูปกับนามฟังแล้วมันไหม ดูจิต นักดูจิตนักเจริญสตินักแยกรูปแยกนามนักหยุดคิดหยุดนึกพอเจอปัญหาปลวกเข้าบ้านตัวเองไปไม่เป็นใบแดกใบแดกใบแดกเขาเรียกว่าใบแดก นักสมาธิ นักเจริญสตินักดูจิตนักแยกรูปแยกนามนักหยุดคิดนึกปรุงแต่ง เวลาเจอปัญหาชีวิตก็คือเรื่องปลวกเข้าบ้านตัวเองปลวกเข้าสำนักปฏิบัติธรรม ไปไม่เป็น หาทางออกไม่ได้ มีการถามตอบกันมากมายแต่ละคนก็ส่ายหัวก็ไม่รู้จะทำไงได้แต่ ยิ้มจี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 ยิ้มจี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 แล้วก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะทำไงดีก็ได้แต่ยิ้มจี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 มีแต่ได้ไม่มีเสียโอ้ กราบหนึ่ง กราบสองกราบสาม ที่วัดสำนักแห่งนี้ที่ดาวอังคารก็เช่นกัน เมื่อคณะกรรมการวัดไปตรวจบริเวณหอไตรเจอปลวกกินเข้าไปแล้วเนี่ย 70-80% ทุกคนเห็นภาพเลยว่าหากไปยุ่งกับปลวกบาปกรรมตายไปตกนรกลูกเดียวเอ๊ะ แต่เรียนมาตัวตนคนสัตว์มันไม่มีแล้วตกลงตอนนี้มันมีปลวกขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อดูกันเสร็จปุ๊บ กรรมการวัดเห็นแบบนั้นทุกคนก็ นิ่งๆกรรมการวัด10 คนทั้งชายหญิงไม่รู้พูดอะไรหลวงพ่อก็พาดูเสร็จปุ๊บ ตำรวจเรียบร้อยแล้วต้องทำการบูรณะทำใหม่หมดทั้งพื้นที่เลยต้องใช้เงินอีกเยอะมากคงจะเป็นหลักหลายหลายแสนบาท เพื่อทำให้มันดูดีขึ้นหอไตรแห่งนี้เพื่ออยู่คุอยู่ไปนานๆเมื่อมานั่งคุยกัน หลวงพ่อพูดขึ้นในกลางที่ประชุมว่าอ้าวญาติโยมกรรมการวัดงานนี้สงสัยต้องทำไงดี ต้องอนุมัติจะจัดการยังไงดี พอหลวงพ่อบอกว่าจะจัดการยังไงดีกับศาลาหอไตรอันนี้ ทุกคนไม่มีใครพูดอะไรว่าจะจัดการยังไงกรรมการวัด10 คน ไปไม่เป็นไปไม่เป็นเขาเรียกว่าใบ้คำว่าใบ้แดกนี่คือไปไม่เป็น <laughs> ปฏิบัติธรรมมา20 ปี 30 ปี ดูจิตเก่ง แยกรูปแยกนามเก่งสติมั่นคงไม่เคยเผลอหลงเลยแต่เวลาเจอปลวกไปไม่เป็นใบ้แดกตลกไหม ใบ้แดกไหมมึงใบ้แดกไหม ใบ้แดกมึงใบ้แดกไหม เจอปลวกขึ้นบ้านมึงทำไงปะ ทำไง มึงจะมาถามกูนะกูมึงเรียนรูปนามตัวตนไม่มีทำไง เมื่อหลวงพ่อถามว่าจะทำอย่างไรดีที่จะจัดการบูรณะที่นี่ ทุกคนคิดได้ในใจว่าอันดับแรกจะต้องจัดการเรื่องปลวกก่อน ไล่ตุ๊กแกและค้างคาวออกไปแล้วเรียกนายช่างไม้หานายช่าง10 หมู่มาบูรณะตกแต่งให้ดีขึ้น ตรงนั้นไม่ยาก การใช้เงินไม่ใช่เรื่องยากเงินมีเยอะแยะหลายร้อยล้านเหยียบเป็นพันล้านเลย แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าใครจะกล้าอนุมัติเซ็นคำสั่งเอาเงินออกมาไปจ้างบริษัทปลวกมาจัดการกับปลวก มันเห็นภาพอยู่แล้วว่าต้องไปตามบริษัทกำจัดปลวกมาดูแล้วจัดการเอาปลวกออกไปก่อน เมื่อเอาปลวกออกไปเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ถึง ให้นายช่างมารื้อมาปรับปรุงเรื่องนี้กรรมการวัดไม่ว่าอะไรเห็นด้วย กรรมการวัดมาตกม้าตายก็ตอนเรื่องปลวก คุณรู้ไหมครับอะไรเกิดขึ้น <laughs> ขอนั่งเลยตัวเอง คืออย่างนี้ครับเสร็จแล้วนะตัวเอง <sighs> เหนื่อย เมื่อคุยไปคุยมา หลวงพ่อท่านถามว่าตกลงเอาอย่างไงดี จะจัดการอย่างไรดีแต่ท่านไม่ได้บอกว่าจะจัดการกับปลวกอย่างไรดี หลวงพ่อถามกรรมการวัด10 คนว่า เรื่องนี้เกิดที่ดาวอังคารนะแต่ผมขอเรียกเป็นหลวงพ่อแล้วกันนะ นี่โยมเห็นมาแล้วนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่หอไตร นะ มีปลวกขึ้นเต็มเลย ค้างคาวก็มีขี้นกก็มีปลวกเต็มเลยปลวกเนี่ย นะ 70-80% แล้วต้องจัดการต้องดูแล จะดูแลอย่างไรจะทำอะไรดีหลวงพ่อไม่ได้บอกว่าจะจัดการกับปลวกอย่างไรดีแต่ทุกคนรู้ในใจว่าการทำงานเบื้องต้นต้องเอาปลวกออกไปก่อน จัดการกับปลวกให้เฮี้ยนเต้เลยแล้วจึงค่อยมาบูรณะค่อยว่ากันใหม่ ทุกคนเงียบ ไม่มีใครพูดอะไรเพราะกลัวพูดแล้วเดี๋ยวมันจะบาปกรรมตายไปตกนรก ดูเอาเถิดญาติโยม ปฏิบัติธรรมมีปัญญา อ้างว่ามีจิตรู้จิตเห็นแยกรูปแยกนามเป็นนักดูจิตเจริญสติตั้งมั่น ครับรู้ไม่เผลอไม่หลงเก่งไปหมดทุกอย่างเลย เก่งจนขั้นระดับเป็นอรหันต์ด้วยแต่พอเจอปัญหาเรื่องปลวกเรื่องมดขึ้นบ้านตกม้าตายกันละนาวทุกวันนี้ก็ยังเป็นปัญหาคาใจชาวโลกอยู่นะครับเรื่องนี้ฟังให้ดียิ้มจีจีตีตีดีไหมด้วยเท่ หลวงพ่อพูดเสร็จว่าจะเอาอย่างไรดีกับหอไตรหลังนี้จะทำไง ทุกคนเงียบ พร้อมกันลุกออก ไม่พูดอะไร ทุกคนบอกว่า ไม่รู้จะทำไงดีหลวงพ่อถามทำไมล่ะ กลัวบาปกรรมเจ้าค่ะ นะกลัวตายไปตกนรก เขาพูดกันแบบนี้หลวงพ่อบอกอ๋อโยมกลัวบาปกรรมกลัวตายไปตกนรกใช่ไหม เอาตกลงก็เลยไม่มีกรรมการยอมเป็นอนุมัติขอเงินกองกลางจากวัดเอาไปจ้างบริษัทปลวกมาทำปลวกจัดการกับปลวกเงินไม่มี เงินกองกลางมีหลายร้อยล้านเบิกใช้ไม่ได้ รุ่งขึ้นหลวงพ่อใจเด็ดตัดสินใจคนเดียว ท่านเอาเงินส่วนตัวปัจจัยส่วนตัวที่มีญาติโยมถวายมาบ้าง ไปจ้างบริษัทปลวกมาจัดการกับปลวกครับผม ชัยโย กราบหนึ่งกราบสองกราบสามโมทนากับหลวงพ่อนะครับที่ท่านใจเด็ดมากเพราะท่านเป็นองค์สอนเองว่าตัวตนคนจัดไม่มีท่านเลยจัดการได้เองกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม หลวงพ่อเลยใช้ปัจจัยส่วนตัวที่มีอยู่ไปจ้างบริษัทปลวกมาจัดการกับปลวกในหอไตรเมื่อบริษัทปลวกมามันจัดการไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาถึงขั้นตอน การบูรณะ ปรากฏว่าเรียกนายช่าง10 หมู่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายซื้อของบูรณะหมดเงินอีกหลายแสนบาท คณะกรรมการวัดก็กลับมาตามเดิมยิ้มจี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 เพราะรอดตัวคือ หลวงพ่อบาปกรรมไปตายตกแล้วคนเดียวทุกคนเชื่อว่า หลวงพ่อเป็นคนจัดการกับปลวกหลวงพ่อบาปกรรมตายหายไปตกนรกกรรมการวัด10 คนรอดตัวเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเซ็นอนุมัติเงินเอาเงินไปจ้างบริษัทปลวกมาฆ่าปลวก คุณฟังแล้วเป็นไงมันไม่ใช่รักจ๋าอย่าคิดว่าเรื่องนี้ตลกนะฮะ มันเป็นปัญหาสังคมของนักปฏิบัติธรรมเรื่องปลวกเรื่องมดมันแก้ไม่ได้เพราะว่ามันขาดปัญญาบอกแล้วว่า เก่งทุกเรื่องแต่มาตายหาเรื่องปลวกเรื่องมดนี่กูเห็นมาเยอะแล้วท่านผู้เจริญ ทำไง จากนั้นมาเมื่อหลวงพ่อจัดการกับปลวกด้วยตัวเองไปเรียบร้อยด้วยเงินส่วนตัวจ้างบริษัทปลวกมาจัดการปลวกแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือขอเงินมากี่แสนก็ไม่ทราบบูรณะหอไตรกรรมการทุกคนเซ็นอนุมัติหมดเลยได้เงินมาบูรณะหอไตรเสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์จบ นิทานเรื่องนี้จบไม่ง่ายหลังจากที่หลวงพ่อใจเด็ดจัดการกับปลวกด้วยตัวเองด้วยเงินปัจจัยส่วนตัวญาติโยมถวายมา เรียบร้อย พอศึกสงบข้าศึกไปหมดแล้ว ทุกคนก็กลับมายิ้มจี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  ดีใจอย่างเลยหลวงพ่อกูตายแทนกู หลวงพ่อไปจัดการกับปลวกแล้ว ญาติโยม10 คนรอดตัวไม่ตกนรก ฝากไว้คิดด้วยว่าไอ้ญาติโยม10 คนกรรมการวัดมันตกนรกหรือเปล่าหรือหลวงพ่อไปนรกผมฝากคุณไว้คิดด้วยเรื่องนี้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องตลกมันยิ้มจีจีตีตีไม่ออกเพราะทุกวันนี้มันยังมีปัญหาคาใจแบบนี้ถามกันเยอะมาก ในโลกโซเชียล YouTube ใน Google ว่าจะจัดการกับปลวกอย่างไรดีในเมื่อเราเป็นนักปฏิบัติธรรมะจะจัดการอย่างไรดีไม่ทราบไปอ่านเอาเองนะครับ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงด้วนๆก็คือว่าสรุปแล้วหลวงพ่อจัดการกับปลวกด้วยตัวเองเพราะท่านสอนเรื่องตัวตนคนสัตว์ไม่มีกรรมการวัดไม่กล้าจัดการเพราะไม่กล้าอนุมัติเงินให้หลวงพ่อเอาไปจ้างบริษัทปลวกมาทำปลวก เมื่อหลวงพ่อจัดการเรียบร้อยกรรมการวัด10 คนจึงย้อนกลับมาหลังจากศึกสงบแล้วเรื่องปลวกไม่มีกรรมการวัดเซ็น อนุมัติเงินไม่รู้กี่แสน ให้จัดการบูรณะหอไตรให้เรียบร้อย มันก็จบลงแค่นี้คุณว่าคบกันได้ไหม คุณว่ากรรมการวัด10 คนเนี่ยจะอยู่วัดนี้ได้ไหมจะมองหน้าหลวงพ่อติดไหม ผมฝากไว้คิดด้วยนะครับ ยิ้มจีจีซีซีมีแต่ด้านมีเสีย ขอบคุณมากนะครับ ฝากไว้คิดด้วยว่า นักธรรมะทุกวันนี้ทุกทั้งโลกหากปลวกขึ้นบ้านคุณทำอย่างไร ปลวกขึ้นสำนักปฏิบัติธรรมทำอย่างไรฝากไว้คิดด้วยแล้วสอนอย่างว่าตัวตนคนสัตว์ไม่มีจะทำอย่างไร ด้วยความรักและเมตตานะครับกราบหนึ่งกราบสองกราบสามนิพพานังปรังสุขัง